ตะเว็นค่อยแล้ว เป็ดบ่มีหม่องอยู่ครับ เป็ดบ่มีหม่องอยู่ รถแมคโครเพิ่นสิกลับแล้วครับ เพิ่นพักแมคโครแล้ว เพิ่นสิพากันกลับแล้ว เพิ่นพักแล้ว ได้หลายอยู่ครับมื้อนี้ มื้ออื่นน่าสิแล้วครับ มื้ออื่นน่าสิแล้วนะครับ บรรยากาศยามมื้อแลงครับ อยู่นา เฮ้ย เนาะ จั่งใดก็ฝากติดตามครับ ลงคลิปให้เบิ่งเรื่อยๆ นะครับ คลิปสั้นคลิปยาวนะครับ เป็ดบ่มีหม่องอยู่นะ <laughs> รถเพิ่นกำลังกลับครับ ไป คลิปนี้สวัสดีครับ